สวัสดีครับ ร้านดูคดีของเราวันนี้จะพามาดูการขัดไฟหน้ารถยนต์นะครับ พร้อมการพ่นสารเคลือบไฟหน้ารถยนต์นะครับ อันนี้มาก็สภาพก่อนที่จะทำนะครับ ก็คือเหลืองมาเลยนะครับ หมดสภาพพอสมควร เดี๋ยวเราจะมาฟื้นฟูกันครับ การขัดของเราก็จะขัดด้วยกระดาษทรายน้ำนะครับ ทั้งหมดสามเบอร์ขัดทั้งหมดสามรอบนะครับ ขัดจนกว่าที่มันจะพอที่จะลงการพ่นสตรีมไอได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการพ่นต่อเลยครับ อันนี้เราพ่นเคลือบนะครับ เป็นไอน้ำยาของเรานะครับ โดยเฉพาะตัวนี้อายุการใช้งานมันจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีนะครับ แล้วแต่การใช้งานของลูกค้าครับพ่นออกมาก็จะใสๆกิ้งๆแบบนี้เลยครับ ดูเลยครับ จากเมื่อกี้เหลืองๆดูครับ ก็จะใสแบบนี้เลยพ่นออกมาก็จะเหมือนกับได้ไฟหน้ารถใหม่เลยนะครับ ถ้าเผื่อว่าไปซื้อใหม่ของแท้ก็จะอยู่ประมาณ สองพัน กว่าบาทต่อคู่นะครับ แต่มาทำกับเรา สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นครับ ใครที่ไฟหน้ารถเหลืองแล้วก็มันมีปัญหาต่อการใช้งานนะครับ ก็คือมันจะมองไม่ชัดไฟมันจะไม่สว่างเข้ามาที่ร้านได้เลยครับ ผมพร้อมที่ให้บริการครับ